บ่ล็อกนี่บ่อยู่แล้วนี่เนาะ
ได้เบิดคันบ่ล็อกนี่
เออ เพิ่นว่าย่าง <laughs> ย่างตายเดียวกันเบิดได้
ตายเดียวกัน
ยูริก็ว่ายูริย่าง
ใช้ไหน เออ
ย่า
เพิ่นนี่ใช้นี่ เออ
เห็นขี้เกียมทองใหญ่
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะไปเอาเนาะ
โอ้ย ไปไป นั่นแหละ นั่นแหละ คือกัน ไปไสนี่นะ อยากสิไปไส ฮะ อยากใช้ลูก เนี่ย ให้ได้ปิดเฮือนลูก อุ้ย น่าจะไปถึงยังกันน่ะ เอาให้ป้าเบิ่งได้ค่ะ ติ๊กบ่ เอามาพี้ มาห่ม มาห่มพี้ลูก มาห่มพี้ มาห่มพี้ มาย่างมาห่มพี้ลูก มันฮ้อนแดดเด้อ อู้ <laughs> มาพี้ มาฮ้อนแดด มาพี้ เออ ให้นะ อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน อู้ ชุดงามแท้นี่ งามแท้ชุดนะ เลย โอ้ย ต้นไม้ มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง ต้นไม้งาม สบายดีป้าลุงดีกว่า สบายดีป้าลุงงามๆ ดีกว่า เอ้ยเนาะ เป็ดน้อยเอ้ย ทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อ พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่น้องเนเน่คือเก่า นี่เจอกับสามจุกคนเดียวมื้อนี้ เนเน่อยู่นำสาวสุ ลอยขึ้นมา เราจะพากันไปตลาด ตลาดแลง เออ เป็นวันพระใหญ่มื้ออื่น พระใหญ่ แต่นี่เห็นทางอยู่หั่นบ่น่ะ อู้หู กะว่าตากผ้าตากหยังลุอยู่คือว่านั่น ได้ ระวังเด้อหั่น ตากไปตากมาต่อยน้ำตาโปโกย <laughs> แตนบ่นี่กะ
เห็นว่ามันคลองกกไม้มันคลอง
ตาย มันแตนหลายแท้ นี่บ่ เออ อันนี้บ่ อ้าว เออ นี่อยู่จะเสียย่างไปผ่าลูกเอ้ย แตนตอดอะไรลูกเด้อ
ว่านชื่นกะ อันโคมหลังของน้ำว่าสิไปซื้อมาจูดไฟ
เออ แตนอีก เออ
แตนออกไปว่าขาด
ตายเนาะ แตนหลายเฮ้ย เฮือนเพิ่นนี่ จักมดจักแตน บ่อยู่ ไว้หลายแท้ลูก บ่ มด เออ มดก็พามด
ทำใหญ่ก็ถิ่มอันนี้
อายุมันมีเลาะเพื่อน ทำเลาะเพื่อนกันนั่นนี่กะติ
ทำนี่แหละว่าอันทางน้ำมันก็ยังบ่ได้ออก
<laughs>
นี่มาห่างมันไปอะ
ไปแล้วบ่ หันไปแล้วบ่
ไปแล้ว
ເຮີ້ຍ ນົກ ໂອ້ ນົກມັນຮ້ອງອັນນີ້ ນົກບໍ່ລູກ? ເຈົ້າຊິໄປໃສລູກຫຼ້າ? ລົດ ຂີ່ລົດບໍ່? ໄດ້ຂີ່ລົດບໍ່ລູກ?
<laughs>
ບໍ່ຕິດຫູຊະຕິ ບໍ່ລູກ ເນເນ່ກະພໍແຕ່ໄດ້ຍິນ. ເຕັ້ນໄດ້ໄໝ ເຕັ້ນໄດ້ໄໝ? ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເດັກນ້ອຍກໍຍິນກະບໍ່ໄດ້ ຍິນຢູ່ໃສຫູມັນຈ້ອງໃສ່ເລີຍ ໜ້ອຍໜ້ອຍໄດ້ກົດ.
ໜຶ່ງ ສອງ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ເອົ້າ ເພງຫຍັງວະ?
ບໍ່ໄດ້ສົນ.
ສູງແມ່ໄດ້ ແມ່ໄປຊື້ເຄື່ອງ ຫາແລ້ວໃໝ່ໂລໜຶ່ງ.
ຕາມງົບຫັ້ນແຫຼະ.
ໄປລູກມາໃຫ້ປ້າຖ່າຍຄລິບກ່ອນ.
ມາຖ່າຍຄລິບກ່ອນວ່າແມ່ຢ່າເພິ່ງໄປ ແມ່ວ່າເຈົ້າຊິໄປໃສ ເຈົ້າຊິໄປຢູ່ນຳຍ່າເຈົ້າກ່ອນບໍ່? ບໍ່ລູກ ຢູ່ນຳຍ່າບໍ່? ຍ່າວ່າງບໍ່? ຍ່າວ່າງ ມາຢູ່ນຳຍ່າກ່ອນ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ນີ້ນີ້ຍັງລອຍຂຶ້ນມາບໍ່?
ໄປນຳນະ.
ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ
ບໍ່ໄດ້ ໄດ້ໄມ້ໝອກໄມ້ໂລໜຶ່ງມາ.
ໂອ້ ຢ່າຂຶ້ນລູກຫຼານ ຢ່າຂຶ້ນອີສັດ ມັນຫຍັງຫັ້ນນະ ຂະໜົມບໍ່? ກ່ອງມາມ່າ.
ແມວ.
ເອີ
ແມວ.
ໃສ ບໍ່ເຫັນກັນສອງມື້ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ບໍ່ເຫັນກັນສອງມື້ ສາມມື້ນີ້ບໍ່? ສີ່ມື້ນີ້ບໍ່? ແມ່ນບໍ່? ສາມມື້ນີ້ເນາະ. ເອີ ງົວ ໂອ້ຍ ງົວ ງົວກິນຫຍ້າ ກິນຫຍ້າ.
ມື້ບຸກເຫັນບໍ່ໄດ້
ໄປຊືນ ໄປຊືນ.
ວັນຫຍັງ
ວັນ
ອັງຄານບໍ່?
ອັງຄານ
ວັນພຸດກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນ ວັນ
ພະຫັດ ສຸກບໍ່ໄດ້ເຫັນ
ປ້າ
ເສົາເຫັນ
ເສົາມື້ນີ້ ສີ່ມື້ນີ້
ປ້າ
ເລີຍ
ໄກ່
ອຸ້ຍ ໄກ່ ເອົາໄປຫາແມ່ວ່າແມ່ເອົາເງິນໄປຊື້ເຄື່ອງໄວ້ຈັກເທົ່າໃດ ໄປ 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 ດຽວ <laughs> ພໍ່ປ້າຊິຢືມນຳເດ້ ຊິໄດ້ ໄປ ແມ່ເປັນຄົນຂັບເດີຊະ ມາລັອກໄດ້ແມ່ ເອີ້ນແມ່ໄປ ເອີ້ນແມ່ໄປ ເອີ້ນແມ່ມີໄປ.
ປ້າຝາກຊື່ອັນນັ້ນໄດ້ເລີຍ
ບອກວ່າຫຍັງ ນາງຝາກເງິນ 150,000
ວ່າ
ແມ່ ແມ່
อันซื้อวัตถุนี่ได้สองสาย
มันสิพอเหรอ
มันว่าเงินบ่ได้พัก ไปซื้อให้ก่อนเด้อ
<laughs> แนวนี้ตลอด ตอนเห็นป้าแต่ในชู้ตัวนี้อยู่
มันบอกว่า
ซื้อสองสายได้ เอาเงินไปซื้อหมากไม้ซะ เออ
บ่ เงินเฮาแตก
เงินเฮานี่แหละ
นับกันพ่อค่ะว่าถึงเงินค่าชู้อยู่บ่
สองสาย สายละ 95 93 พัน มาชู โอ้ มาชูบ่ดุ
200,000 ด้วย ตีมัน 200,000 แล้วก็มันไปแช่ 200,000
มาชูบ่ดุ ให้มาชูบ่ ฮะ หน้าจนตาไอ้แม่ตุ้มยังใต้ตานะ เห็นบ่ ป้ายังเป็นหน้าผากนะ ตุ่มกะจักตุ่มบ่ได้คัน บ่ได้เป็นสิว ยังตุ่มขึ้นซื่อๆ มา มา นี่รถทับมาก่อน มาพี้ก่อน มาหาแม่ก่อน มาชอยื่นแม่ก่อน
แสนเลยป้า
แสนหนึ่งบ่ พออยู่ดอก ซื้อบ่หลาย ไม่พูละโลก็พอแล้ว
แสนหนึ่ง เบิดแล้ว ไม่ได้เพิ่นมาลง เอาเงินมาตอนนี้จังนี่แหละ
เพิ่นมาเอา มาเอาบ่อยู่
10 พันมีซำนี้ โอ้ มีใบกล้วยนี่ ดีใจคือหยังแต่ยังน้อยนี่
ว่ายังบ่เอาบ่
ใบยังเอาใบกล้วยเพิ่นให้ โอ้ ดีใจจ้ำ ซื้อขนมได้สองเทื่อ
เทื่อละ 500 บ่
ดีใจคือ
ซื้อมื้อนี้ก็เฮาบ่ชวนอีกหน่อย ขี่รถผ่านอันหญ้าโลด มุดดินคบตีน โอ้ย มันอยู่มันยอดหญ้าได้ ยอดต้นไม้ได้ โอ้ย อยู่เว้ย คันจ้ะมึงเนี่ยน่ะ สองหม่องสามหม่อง ว่าสิจอดบัดลูกยันลูกไห้นำหลัง บึนมาก่อนฮะ
การเกา
ครบ ครบนี่เกาให้ป้าในเกาในนี่ นี่ เกาให้เด้ เกาให้เด้ โอ้ย มีแฮงเด้เนาะ
ไม่
ไม่ มดกัด มดกัดป้า หอมแก้มหน่อยกว่า
ให้ป้าไปอะ
หืม ไหน ไหน เออ เออ ยาทาเหรอ
ยาทาก่อน ใช่เนาะ ใหญ่ก็ให้หมูดินครบเนาะดุ
นี่ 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 ครบน้ำหนักครบเนาะ ยามันได้ใช้อีก
เอ้า เชื่อตัวเนาะ
แม่นบ่
คือแต่นั่นผมแต่อยู่นี่เป็นคืน เอ้า ตายแล้ว
คันจนเช้าคัน บีบไล่ นอนอยู่ โพดโพเราอยู่เนาะ นางเอาเปาะคืนให้อยู่
บอกว่าจะดิ้นดิบติ๊กดิบติ๊ก
ของมักอยู่จัง
ลื่นคว่ำแม่
ให้สูงใครอยู่
ฮะ
ป้า
ป้าคัน มดกัด
มันเช้าคันแน่ ແມ່ນ.
ຈົນວ່າເຊົາຄັນຕິ. ເຂຍ່າອອກມາກ່ອນຕິລະເນາະ. ປິດກ່ອນຕິລະ.
ວ່າມັນຄາວ. ມັນແຫ້ງໄດ້ ໂອ້ຍ.
ຊ່າງເຮັດຢູ່ວ່າ ເອີ ຢູ່. ເອີ ຢ່າເດ້ ເຊົາຄັນເດ້. <laughs> ໄປໃສ່ຕຸ່ມທີ 2 ເຊົາຄັນແດ່ເນາະຢູ່.
ດື້ກັບແມ່ອະໄລກໍຮູ້ເອີຍ.
ດຶງ
ຈັກຢ່າງໂຕນະ.
ເຮົາໃຫຍ່ເຮົາໄປ ເຈົ້າຊິຖາມຫາເຮົານະຊິຢູ່. ເຮົາບໍ່ຕິດເຈົ້າເດ້ຊິ. ຫອມແກ້ມແດ່ ປ້າຫອມແກ້ມແດ່. ຫອມແກ້ມປ້າແດ່ ປ້າຫອມແກ້ມແດ່. ບໍ່ໄດ້ເຈີກັນ 3 ວັນ.
ເສັດບໍ່? ເຮັດລູກມັນຄາຍ ລູກມັນຄາຍ.
ເສັດ.
ແມ່ນອອກຄັກແມ່ນຫຍັງ? ໃຊ່ ໃຊ່
ນີ້ ນີ້ຄັນແຖວນີ້ໃສ່ໂລດ.
ປ້າ ຂຶ້ນຮອດເທິງພຸ້ນຕິນະ.
ເອົ້າ ໃສ່ຫຼາຍໆ ມັນກະສີນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ເອົ້າ ມັນຈັ່ງ
ແຖວນີ້
ຫົວດີ
ດີຫົວໄດ້ບໍ່ດິ ຂອບໃຈ.
ເບິ່ງແມ່ທາໃຫ້ ເບິ່ງແມ່ທາໃຫ້ເບິ່ງ.
ບໍ່ເອົາ ບໍ່ທາ. ເຮີ້ຍ
ແມ່ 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 ແມ່.
ເອີ ແມ່ ແມ່ນະ. ແມ່ທາຢາໃຫ້ປ້າ.
ເຢ້
ເຢ້ ຂອບໃຈ.
ແມວ
ແມວ. ລັອກແລ້ວບໍ່?
ໄປໃຫ້.
ຫື ຈະຊິໄປໃສນະ? ແຈ ຖ້າແຈນຳແມ່ພີ້ ມາ ມາກະຍະ ມາ ມາ ມາຊິໄປໃຫ້ເພິ່ນວ່າ. <laughs> ແດດຊິຄືໝວກໃສ່.
ເອົ້າ ໝວກມັນຢູ່ເບາະໄດ້ລະ.
ແມ່ນບໍ່? ໂຕຄົນຂັບໄດ້ກັນ ບໍ່ໄດ້ຂັບໄດ້. <laughs> ໄປຂຶ້ນລູກ ຂຶ້ນລົດ.
ເອີ ໄປຢູ່ໄປທີ່ຍາໄດ້ເປີດເດ້ ກັນໜ້າແດດໜ້າລຳເໝືອນກັນແຫຼະ.
ຊິຢາກໄປນຳຈັກຕິ ບໍ່.
ເອົາກ່ອນ ຢ່າຟ້າວຄືນ ແມ່ເອົາເຄືອນກ່ອນ.
ມັນຈະໄດ້ໄປຝາກໄວ້ນຳຍ່າ. ແດດ ແດດ ຄ່ຳມາກໍຝົນກໍຕົກອີກແລ້ວ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ແດດຝົນນະ.
ຄືນນີ້ກໍແມ່ຕົກແຮງນະ ລົດໄຟມາດິ.
ດຽວໄປເຈີຢູ່ເຮືອນຍ່າຢູ່ດີຕໍ່.
ໄປລູກ.
ເອົາແລ້ວ ແລ່ນເຂົ້າເລີຍບັດນີ້. ແຕ່ວ່າເຮືອນຍ່າໃຜຍ່າພັນເນາະ ອັນເນາະ. ຖອດເກີບ ເຮີ້ຍ ຖອດເກີບ. ເອີ ຖອດເກີບຖອດຫຍັງເນາະ. ອ່ະ ເບິ່ງເອົາ ຊີ້ ຊີ້ ໄປລະ.
เปิดประตูเองบัดนี้บ่ เฮ้ย อยู่นอก น้องแล่นทันเลยน้องเนี่ย
ดีแล้ว
ห่อขนมมุกบ่ เออ มาล็อกกันไว้ให้ลูกแล้วไปกวน
นี่ไป
อ๋อ
มานั่งมาดิ ไม่ได้ลูกเด้อ
ไปไปปั่น มาบ่ สิมาบ่ สิมาบ่ อยากมาบ่ อยากมาเนาะ ใคร มีของเล่นบ่ลูก
มันมีฝุ่นในลูกเลย
เอ้า มันยังโตยังลูกนะ โตยังอะ ฮะ เอิ้นบอกเอื้อยเพิ่นได้ โตยังอะนะ โตยังอะนะ
เออ ไปล้างตลอดในมือนะลูก อย่าดิ้นไปสิลูก อย่าดิ้น ไปล้างกัน พาน้องมาดิ้นลูก ไป ไปลูก ไป ไปถิ่มกัน ไปถิ่มน้องกันไป มันเปื้อนนะ
บ่แม่น มันคือแป้ง
มันคือแป้ง
เออ แป้งอยู่นะ มันเปื้อนนะ บ่แน่น่ะ ดุนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยากมาบ่
ใช้ลูกใช้
ไปเห็นกิโก้
เออ อย่าเลย ไปดูถิ่มไปลูกไป
อย่าออกมานำเฮ้ย อย่าออกมานำเฮ้ย เอ้ย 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 ขังอยู่ข้างในอะนี่ บ่ อย่าออกมานำบ่ ฮะ อะไรบ่ เปิดเองได้เฉยบ่ อ่ะ เก่ง เก่ง อ่ะ เปิด เปิด
มือมันก็ไข ใช้ลูกใช้
ย่า
ใช้ น้อง น้อง
เออ บอกย่า น้อง น้อง
น้อง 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 อยากมาเอื้อยเลย น้องอยากมาเอื้อยเลย ไปล้างคุยไปลูกเด้อ เอาน้ำหามาเถอะนะ ไอ้
ย่า ย่า
เออ มันเข้าฮะ อุ้ย ย่านเด้ ย่านที่เกิดใบใบบ้างแหละ ผมพุ่งออกก่อนลูก
เอ้า ถอย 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 เอ้า ย่านเนาะ เอามาจ้ะ เปิดเอง เปิดเองจ้ะ เปิดเองได้อจ้ะเด้อ ยังย่านอยู่ดิ
เฮ้ย
เบิ่งนั่นกันนะ
เดินไปแล้วลูก
ย่า ย่าอยู่
มันหลีอยู่ มันหลีกระเป๋าน่ะ มันหลีอยู่กระเป๋าน่ะ
เปิดเองใช่เลย อ่ะ ป้าถอยมา ป้าถอยมา อ่ะ
ออกมาลูก ออกมา ออกมา เห็นไหม มา มา เออ เออ
ย่านเด้อย่าน เอาได้ป่ะ ถอยออกมาได้ป่ะ
มาว่ะ
อ่ะถอย อ่ะถอยนะ อ่ะถอย อ่ะ
เจ้าเพิ่นข้างเดียว
มานั่งได้ มานั่งพี้ได้ป่ะ ออกมาบัดนี้
เอาไว้ลูกว่า ถูกอีก เออ
ล็อกนี่บ่อยู่ได้นี่เนาะ
ได้เบิด คันบ่ล็อกนี่
เออ ขนาดย่าง ย่างตายเดียวกันเบิดได้
ตายเดียวกัน
อยู่นี่ก็ว่าอยู่นี่ย่าง
ใช้หน่อย เออ
ย่า
มันนี่ใช้นี่ เออ
เห็นขี้เกียมทองใหญ่
เวลาจะไปเอาเนาะ ไม้ตีรถ
เนี่ย
บิว
บิว บิว บิว บิว
บิว
ใช้มันดี ใช้ลูก
มันได้อยู่กล่องอันนั้นได้ไหม
เออ นี่อยู่นี่ กระเป๋านี่
แม่มันได้อยู่นี่
เออ ใหญ่บ่
ไหน
ล่างอร่อย อร่อย จังว่ากันหลินอยู่เลย
ผมแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย เออ เลยจะไปเบิ่งเนาะ แล้วถึงมากเบิ่งเนาะ
แม่เขาเบิ่งการ์ตูนนะลูก
เบิ่งการ์ตูนมาอยู่
ไปพาน้องผลิตได้ไปลูกไป เอาขนมไป
ให้จะไป
ขนม ขนมไป
เอาขนมไปพุ่นนะลูก ขนมพูดพูดมาข่าวข้างหน้า ข่าวข้างหน้า
มาพี่
ขนมเด้อ ขนมเด้อ
เอาขนมป้าปะ อู้ ป้าเห็นได้ไปเบิ่งขนมมกปะ มาเบิ่งปะ ไปลูกปะ
เป็นยังน้อย <laughs> เป็นยังน้อยแล้วก็ยังย่าน ย่านปัญญาอยู่ ใหญ่มาได้ดึงเป็นยัง
ย่านเลย
ว่าย่านบาด ไปเฮากันร้อยเฮาบาด ไป ให้บาดร้อยลูกแล้วบาด ได้เห็นอยู่บ่
โอ้ ดินที่มันมองหายแล้ว
โอเค จะเฮากันไปตลาดต่อบาดนี้ วันนี้จะได้จบคลิปพอดีเลย <laughs> พบกันคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ บ๊ายบาย